สวัสดีค่ะว้าว ใหญ่ทุกคลิปใหญ่ทุกอัลบั้มใหญ่ทุกช็อตค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะกระตั้วก็อยากจะมาแนะนำสำหรับสุภาพสตรีที่เกิดมาในโลกสวยด้วยตัวเรานะคะอืมฝากสุภาษิตเป็นอุทาหรณ์สอนใจสักนิดหนึ่งสุภาษิตนี้ถ้าเอาไปใช้รับรองค่ะเจริญแน่นอนนะคะเขามีอยู่ว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่าเสวนาคนชั่วอย่ามั่วอบายมุขอย่าสุขจนลืมตัวและอย่ามีผัวเพียงคนเดียว <laughs> สวัสดีลืมไปค่ะลืมไป อืมถ้าจะกินกาแฟนะกาแฟโบราณต้อง มังกรบิน เสียหนุ่ยคะจะไปแล้วก็ยังไม่ลืมเสียหนุ่ยเลยนะคะ <laughs> แต่ถ้าอยากจะติดต่อกับกระตั้วอยากจะคั่วไประเบิดถังขี้ก็เข้าไปเลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กระชอน ดอท คอม โซเชียลแคมก็มีค่ะกระชอน ดอท คอม หรือจะเป็นทาง ลูลูทูทูบ ยูทูบ นะคะก็พิมพ์ไปที่ช่องค่ายเพลงกระชอน ดอท คอม เฟซบุ๊ก เข้าไปเลยแฟนเพจของอ้าวกระชอนคลิปเด็ดค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมสุภาษิตล่ะ